คุณจะสมหวังในเรื่องใดขอไพ่บอกทีนะคะ แปดไม้นะคะ Devil แล้วก็2ถ้วยนะคะ ถ้าคุณหวังความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ได้ขยับขยาย มีความก้าวหน้าเติบโตนะคะ อาจจะได้อาชีพใหม่ ถ้าคุณสมัครงานไว้ มีเกณฑ์จะได้รับการติดต่อ มีคนติดต่อเข้ามาหาคุณ หรือคุณอาจจะได้ติดต่อได้เดินทาง คุณจะได้รับผิดชอบงานมากขึ้น ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ค้นพบแนวทางใหม่ๆ ไอเดียใหม่หรือแตกแขนงธุรกิจใหม่นะคะ การงานดีมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่มองหาความรัก คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คนที่ศีลเสมอกันนะคะ เป็นความรักที่เท่าเทียม 2ถ้วยนะคะ ไม่ใช่รักข้างเดียวเนาะ เป็นการแลกถ้วย เป็นการแลกความรู้สึกที่เท่ากันนะคะ คุณจะรู้สึกสบายใจ คุณจะรู้สึกดีในความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะมีความเสน่หาปรารถนาต่อกันนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือว่าความรักนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือ The Devil นะคะ ตัวแทนของอารมณ์นะคะ อาจจะเป็นความโมโห ความเจ้าเล่ห์ ความไม่ซื่อสัตย์ ความคิดมาก ความระแวงสงสัยก็ได้นะคะ ขอให้คุณสมหวังทั้งการงานแล้วก็พบเจอคนที่ดีคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ